ปกตินะครับ ตัวนี้สรุปก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยอะคือโดนน้ำ โดนน้ำนะครับ น้ำเข้าอาจจะเป็นความชื้นหรืออะไรสักอย่างเข้าด้านบนนะครับเอ่อเมนบอร์ดช็อตที่แผง control ลายวงจรขาดแล้วก็มีเปลี่ยน ไอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมนะของลูกค้าเนาะตัวนี้นะครับที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะสรุปก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะโดนความชื้นนะครับโดนน้ำนะครับที่แผง โดนน้ำนะฮะเข้าที่แผง control นะครับมีแบบว่าเมนบอร์ดช็อตนะครับบอร์ดน้อยนะครับบอร์ด control นี่นะฮะ ก็เลยเปิดไม่ติดนะฮะเสียงไม่ดังอะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือ เรายังไม่ได้ประกอบนะคือประมาณว่าเดี๋ยวผมก็จะ test ก่อน นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะ test ก่อนนะฮะ test การใช้งานก่อนเบื้องต้นนะเปิดทิ้งไว้สัก สักพักนึงสักชั่วโมงนะดูอาการเนาะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้เนาะหรือไม่ก็ ยัง อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราประกอบเนาะเนาะถ้าถ้าแบบว่ากรณีถ้าแบบไม่เจอปัญหาอะไรล่ะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราประกอบแล้วก็เดี๋ยวส่งงานกันนะครับ แต่เบื้องต้นก่อนประกอบเนี่ยเราต้องลอง test ก่อนนะฮะเพราะว่ามัน ประกอบยากอยู่นะฮะก็เดี๋ยว test ให้ชัวร์แล้วก็ประกอบทีเดียวนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเอ่อหลังจากที่ ที่ผมนะฮะเอ่อเปิดทิ้งไว้นะครับประมาณชั่วโมงดูอาการแล้วแบบผมว่า ผมว่าเสถียรแล้วผมว่าจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่า work แล้ว เดี๋ยวเราเอ่อ ประกอบกันนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนเนาะปิดเครื่อง ถอดปลั๊กนะฮะ อันนี้เรา test เฉยๆเนาะใส่แพรนี้ test เฉยๆแล้วใส่ เราใส่จริงเราใส่ของแท้นะครับเนาะนะฮะ โอเคนะครับ โอเค ใส่นี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือโดนน้ำมานะครับข้างในเนี่ยมีขาวๆยังมีคราบขาวๆเลย นะ ขาวๆด้านใน โอเคนะครับผมนะฮะ จะใส่ ใส่ยากอยู่นะครับ <laughs> ไขยาก ไขโคตรยากเลย ได้แล้ว นี่เราใส่แพรเดิมนะฮะ เดี๋ยว test ก่อนนะฮะ ก่อนจะประกอบแบบว่าจริงจังเรา test อีกรอบนึง เพื่อความมั่นใจนะครับ <coughs> โอเคนะครับ โอเค ไปทีละ step นะฮะ <laughs> ไปทีละ step นะครับเราได้แบบว่าไม่ประกอบแบบเอ้ย ประกอบแบบไปแบบเก้อนะครับ ไปแบบเอ้ยอ้าว ไปถึงจุดนั้นแล้ว เอ้าไม่ได้นะฮะ ค่อยๆไป แต่อย่าลืมถอดขั้วแบตนะครับ โอเค ขอกาวนิดนึงนะฮะ กาว นี่ล็อกสายแพรไว้ไม่ให้ขยื่นนะฮะ ไม่ไม่ล็อกสายแพรล็อกสาย เอ่อ สาย Wi-Fi นะฮะ เสา Wi-Fi กันแบบว่าไปกระเทือนกระเทือนนะฮะ เพราะว่าเวลาเรา ฟังเพลงอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่มัน ลำโพงมันจะสั่นตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ ล็อกไว้นะฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะ หมดแล้ว สายไฟสายเพ นี่ล็อกไว้ตรงนี้ดีกว่า ล็อกไว้นะครับ ครับ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ โดนน้ำมานะครับ อาการก็เอาเรื่องนะฮะ แผง control ช็อตนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อ นี้ผมไม่ได้ดึงนะนี่นี่ลูกค้าเขางัดมาเหมือนเหมือนแบบเคยซ่อมมาเรื่อยสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ เขาดึงมาแบบมันขาดหมดแล้วนะฮะ ปกติผมดึงผมจะมีตัวถอดนะฮะมันจะไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับผมก็จากนั้นก็เราก็ประกอบ อันนี้ขึ้น นี่นะครับ ย้ายไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคใส่ลำโพง อันนี้ใส่แบตโอเค ใส่ได้ไม่พันกัน ลองอีกรอบนึงก่อนจะไขน็อต โอเคนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะลำโพง Marshall kilburn ทู นะครับ อาการก็คือเอ่อ เปิด ไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตัวนี้คือสรุปก็คือเป็นที่ตัวเครื่องโดน ความชื้นนะครับ โดนน้ำด้านบนนะฮะ ก็เลยทำให้เปิดไม่ได้ ส่วนตรงนี้มันจะมีรอยขาดๆหน่อยนะฮะ นี่คือลูกค้าแกะมาแล้วนะ ก็คือเหมือนแบบ ใช้อาจจะใช้ครีมเลยดึงนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมเดาเอา นะฮะ ปกติเวลา ที่ผมถอดตัวนี้มันจะมีเหมือนเป็นนี่นะฮะมันจะแบบล็อกขึ้นมานะก็หิ้วแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่นะฮะชาร์จได้ ชาร์จได้ฟังเพลงได้ปกติจบงานนะครับ ตัวนี้สำหรับลำโพง Marshall kilburn ทู นะครับ ตัวนี้อาการก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ซ่อมน่าจะซ่อมมาแล้ว ลูกค้าซ่อมมาแล้ว แต่ว่าคือปัญหาเขาก็คือมันช็อตที่แผง control มันต้องเปลี่ยน ไอ ซี แล้วก็ต่อลายวงจรใหม่เนาะก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยว เอ่อยังไงเดี๋ยวต้อง test สักอีกสักนิดนึงนะครับจริงๆผม test ก่อนประกอบเป็นชั่วโมงนะแต่เราประกอบเสร็จแล้วก็ test อีกนิดนึงแล้วก็เรียบร้อยก็ส่งงานนะครับ จบ สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าตัวลำโพง Marshall ตัว kilburn ทู นะครับ ตัวนี้สรุปก็คือเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะที่ใส่กล่อง HiQ มาเนี่ยนะ นี่นะฮะ ใส่กล่อง HiQ นี่นะฮะ HiQ Super Go นะครับนี่นะฮะ HiQ Super Go โอเคนะครับลูกค้าเนาะนะฮะเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมส่งงานให้นะครับชาร์จเข้าอะไรเข้าปกติแล้วนะครับโอเคนะครับ ใส่ชาร์จ ปกตินะครับ ตัวนี้สรุปก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยอะคือโดนน้ำ โดนน้ำนะครับ น้ำเข้าอาจจะเป็นความชื้นหรืออะไรสักอย่างเข้าด้านบนนะครับเอ่อเมนบอร์ดช็อตที่แผง control แรงวงจรขาดแล้วก็มีเปลี่ยน ไอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะใช้งานได้ปกติแล้ว ก็เดี๋ยวผมเอ่อให้แอดมินให้น้อยมินเขาส่งงานให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ